ดอกไม้สีแดงในคืนจันทรามันส่องลงมาทำใจฉันแทบละลายอาจเป็นดอกไม้ธรรมดาของคนทั่วไปแต่สำหรับฉันพิเศษกว่าสิ่งใดความเหงาเดียวดายหลายคนเดินผ่านไม่มีใครมาทำให้ฉันสนใจละลายแต่มีเธอเพียงคนเดียวที่ฉันตามหาไม่มีคำลาในใจฉันอีกต่อไป
เธอเป็นคนที่ฉันนั้นเฝ้ารอเหมือนดอกไม้บานรอบสามปีบึงทิ้งแค่เพียงแค่เฝ้ามองท่ามกลางดอกไม้ยามราตรีเวลาที่มีก็เข้าผ่านมีอะไรเข้ากันเหมือนเท่าฐานทุกความรู้สึกไม่หวนห่างเพราะเธอเป็นคนที่ดีกว่าทุกสิ่ง อย่างที่ผ่านมาฉันอาจไม่ทิ้งแค่เพียงผ่าน just คนที่ผ่านตา I will make it for you drop ลงด้วยบาร์และจะลืมคำที่จบลบ ลงด้วยบาร์ cause ในความรู้สึกมัวมนในตัวฉันมีคนอยู่เหนือคุณค่าทุกอย่างคือเธอไงบนหัวและในสมอง again ที่คอยละเป็นเหมือนกับดอกไม้ที่คอยดมจาก butterfly เมื่อก่อนเคยโดดเดี่ยวมานานจากความรักและอยากจะเก็บไว้ไม่ต้องการคอยใจพัก